ขวัญใจ ไอ โอ กองทัพอีกท่านหนึ่ง พิธาลิ้มเจริญรัตน์ พิธาถูกระบุว่ามีพฤติกรรมต่อต้านสถาบันต่อต้านรัฐบาล มีรายงานการดำเนินการสร้างภาพจำด้วยข้อมูล dark site เช่นมีการระบุให้ทุกหน่วยทำ ไอ โอ ด้อยค่าเรื่องของการหาเสียง ยุให้สร้างความแตกแยกภายในพรรค ไปจนถึงบิดเบือนโจมตีในเรื่องส่วนตัวต่างๆเอกสารที่โชว์อยู่นี้เป็นรายงานปฏิบัติการ ไอ โอ ในช่วงก่อนการเลือกตั้งด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ กองทัพไทยเจตนาใช้ทรัพยากรของรัฐทำ ไอ โอ เพื่อแทรกแซงการเมืองในช่วงเลือกตั้งด้วยอย่างชัดเจนครับ เป้าหมายตัวอย่างเนี่ยได้แก่พนิกาวานิชคณะก้าวหน้านะครับปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลที่เป็นนักกิจกรรม ปิยนุชโคตรสารผู้อำนวยการแอมเนสตี้ประเทศไทย ชัยธวัฒน์ตุลาธนอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลอดีตผู้นำฝ่ายค้าน และก็สมบัติบุญงามอนงค์จากมูลนิธิกระจกเงา ทั้งหมดเป็นเพียงห้าเป้าหมายในเป้าหมายรับนับร้อยนะครับที่ทีมไซเบอร์ของกองทัพพยายามจะเจาะรหัสผ่านของบัญชี X หรือว่า Twitter นี่ครับ แนวทางปฏิบัตินะครับระบุขั้นตอนไว้ชัดเจนเดี๋ยวอ่านไปกับผมนะครับขั้นตอนที่หนึ่ง สืบหา username อีเมลที่เป้าหมายใช้ในการล็อกอินเข้าโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆข้อสอง สืบหา keyword สำคัญของเป้าหมายเช่นชื่อเล่นฉายา เลขรุ่นและก็คำสำคัญต่างๆข้อที่สามนะครับนำ keyword เหล่านี้มาประกอบกับข้อมูลส่วนตัว เพื่อสร้าง list รหัสผ่านที่เป็นไปได้มากที่สุด แล้วข้อสี่คือการใช้สคริปต์หรือก็คือโปรแกรมนะครับในการสุ่มล็อกอินแต่ละบัญชีโดยใช้ list รหัสผ่านที่สร้าง ประกอบกับเทคนิคหลบหลีกการตรวจจับครับ นี่มันพฤติกรรมโจรในเครื่องแบบชัดๆนะครับท่านประธาน